ลืมตามองฉันให้ดีอีกครั้งความจริงความฝันต่างกันแค่ไหนรักที่เธอต้องการผู้ชายที่ฝันในใจตอกตัวเองดีไหมใช่ฉันหรือเปล่า เธออายใครไหมที่เดินกับฉันจับมือกับฉันภูมิใจบ้างไหมฉันจะยอมรับฟังหากเธอไม่แน่ใจก็จะพร้อมทำตามหัวใจของเธอ ไม่ได้เลื่อนโรแค่คนบนคืนดินสายไม่ที่เจ้าใจที่มีให้เธอได้ทุกสิ่งมีเพียงสองเมื่อ ที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริงไม่มีวันจะทิ้งให้เธอต้องเสียใจเธออายใครไม่ที่เดินข้างฉันสบตากับฉันอุ่นใจ แค่ไหนไม่ยังไม่ดีพอก็ไม่ต้องเกรงใจอยากจับมือฉันเรื่อยไปหรือเปล่าไม่ได้เลิศรู้แค่คนบนพื้นดินสายไม่ที่เจ้าชาย ที่มีให้เธอได้ทุกสิ่งมีเพียงสองมือที่พร้อมจะทำเพื่อเธอด้วยรักจริงไม่มีวันจะทิ้งให้เธอต้องเสียใจ